เติมเกม Mecha Break ใช้แค่ ยู ไอ ดี หรือจะเติมผ่านบัตร Steam เลือกเติมได้เลยที่ Richman Shop ถูกคุ้มพร้อมโปรจัดเต็ม เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนสูงสุดนาน สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามและดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Mecha Break ทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ได้มาเล่นในโหมดฟาร์ม โดยที่สุ่ม player อีก สอง คน ผมจะมาแนะนำระบบการออกนะครับผม โดยที่มันจะเป็นทางออกที่เราไม่ได้ไปแย่งออก A B C D E นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการทำ quest การช่วยเพื่อนนะครับผม ช่วยเพื่อนตามฉากก็คือช่วย bot อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราช่วยเพื่อนครบ แปด ตัว เราจะสามารถที่จะเรียกทางออกฟรีได้ โดย quest ตัวนี้นะครับมันจะโผล่มาแบบสุ่มนะครับ ก็คือไม่ได้มีทุกรอบ แต่ถ้าหากว่ามันมีขึ้นมา มันจะอยู่ตรงซ้ายล่าง เขียนว่าจะต้องช่วยเพื่อนกี่ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคลิป replay มันอาจจะไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูแล้วกันว่า quest หน้าตาเป็นอย่างนี้อ่าลองดูตัวอย่างไว้ก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้พอเวลาเรามี quest ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทั้งสมาชิกในทีมของเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทุกคนเลยก็คือถ้าหากว่าขึ้น quest นี้มาเพื่อนเราจะได้ทุกคนเลยนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เราก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อ่า มันจะเป็นสัญลักษณ์รูปแว่นขยายแบบนี้นะครับอ้าวโดดตกหลุม เป็นรูปแว่นขยายแบบนี้นะครับ เราก็ไปกด F ค้าง มันก็จะขึ้นว่าเราได้ช่วยเพื่อนหนึ่งคนแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วเราจะต้องพยายามหานะครับว่ามีจุดไหนอีกให้ครบ แปด ตัวนะครับ ผมเล่าให้ฟังตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราค้นหาครบ แปด ตัว มันจะลงทางออกพิเศษให้ทันทีเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเปิดทางออกพิเศษ เราควรที่จะต้อง อ่ากดช่วยและเก็บไว้ ยกตัวอย่างเช่น เราช่วยเพื่อน เจ็ด คน เกมให้ช่วย แปด คนนะครับ เราช่วยเพื่อน เจ็ด คน และคนที่ แปด เนี่ย เราไปกดในที่ที่เราต้องการจะออกนึกออกใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราบริหารได้แบบนั้น มันจะทำให้เราสามารถที่จะกำหนดทางออกตามใจเราได้เลยนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อกี้ก็เห็นรูปแว่นขยายอีกอันนึงละ บางทีมันอาจจะไม่มาในลักษณะของแว่นขยายนะครับ บางทีมันจะมาในลักษณะของการยึด point หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมขอเล่าให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าทางออกฉุกเฉินเนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะเมื่อใดก็ตามที่ทางออกฉุกเฉินออกมานะครับ player ทุกคนในเกมเขาสามารถที่จะเห็นทางออกได้นั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าถ้าตี้ผมเปิดทางออกพิเศษเนี่ย มันจะทำให้ player คนอื่น เขาจะเห็นใน map เลยนะครับว่าตรงนี้มีทางออกพิเศษ และทางออกพิเศษเนี่ยจะใช้เวลาในการออกที่นานมาก นานกว่าทางออกปกตินะครับ แค่รอให้ทางออกลงมาก็ใช้เวลานานแล้ว และกดทางออกเนี่ยมันใช้เวลาในการโหลดนานมากๆเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีชั้นเชิงในการเรียกทางออกนิดนึงนะครับ อย่างเช่น ถ้าหากว่าจุดทางออกอยู่ทางขวาบน เราก็ไปกดช่วยตัวประกันในทางซ้ายล่างอะไรประมาณนี้ให้มันห่างจากทางออกนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ มีโอกาสที่ player จะมาน้อยลง ถ้าหากว่าเรากดทางออกไกลๆนึกออกใช่ไหมครับ อืม โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูตัวอย่างของทางออกเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตข้ามไปตอนที่ใกล้ทางออกเลยแล้วกันนะครับ ผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทีมผมได้ช่วยเพื่อนไปอยู่ที่เจ็ดทับแปดนะครับ เท่ากับว่าถ้าผมกดอีกแค่คนเดียว เราจะได้ทางออกเลยนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่กดตอนนี้นะครับ เราจะต้องเคลียร์มอนให้หมดก่อน เพราะว่าเวลาเรากดทางออกจะได้ไม่มีใครมากวนเรานั่นเอง อ่ะ ผมก็แบบ อืม ยังไงดีนะ ผมก็กดช่วยเลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราออกกันตรงนี้แหละ โอเค ผมกดช่วยเสร็จนะครับ มันก็จะมีข้อความว่าตอนนี้ได้ทำภารกิจช่วยเหลือเพื่อนครบทั้งแปดคนแล้ว และทางออกกำลังจะลงมา อันนี้ก็คือทางออกที่ผมพูดถึงนะครับ ทางออกพิเศษ อ่า สังเกตว่าตอนนี้จุดออกก็คือจุด A นะครับ และจุด B กำลังโหลดอยู่ แต่ว่าผมสามารถที่จะเสกทางออกส่วนตัวมาแบบนี้ได้เลย สังเกตนะครับว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าที่จะเสกลงมานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่า player ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามีทางออกพิเศษผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เราจะต้องเปิดหูเปิดตานะครับ แล้วก็ดูให้ดีๆว่ามีใครบินมาหาเราหรือเปล่า โอเค ทางออกมาแล้ว อ่า ทีนี้พอเรากดทางออกเห็นไหมครับว่าหลอดมันนานมากนะครับผม เห็นไหมครับหลอดมันขึ้นช้ามาก เนี่ย เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ถ้าหากว่าเราโดนยิงหรือว่าโดนก่อกวนนะครับผมยิงใส่เราแค่ทีเดียวเนี่ย มันจะทำให้ยกเลิกการกดทางออกเลยนั่นเองนะครับ อ่าครบร้อยปุ๊บออกเลย โอเค ภาพค้างไปแล้วแปลว่าเกมจบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมก็มาโชว์ให้ดูนะครับว่าตอนนี้มันมีระบบทางออกพิเศษนะครับ ก็คือให้เราทำ quest พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเพื่อนหรือว่าไปยึด point อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อย่างในเคสของผมเนี่ยคือผมช่วยตัวประกันนะครับ โดยที่ขึ้นอยู่กับระดับความยากด้วยนะครับ อย่างเช่น normal ก็ช่วย แปด ถ้าหากว่า hard ก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ extreme ก็จะยิ่งเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเป็นแบบนี้มันไม่ได้มีทุกรอบนะครับ มันสุ่มเนาะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์บอกไว้ได้เลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ